ขั้นตอนการปลูกมันเทศ 1. การเตรียมดิน ต้องเตรียมดินให้ดี ปลูกในดินร่วน หน้าดินลึกประมาณ 25-30 เซนติเมตร ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก 2. การเตรียมท่อนพันธุ์ ใช้ท่อนพันธุ์ยาว 8-10 นิ้ว มาจากยอดที่งอก มีใบ 4-5 ใบ 3. การปลูก วางท่อนพันธุ์เอียง 45 องศา ปักลงไป ลึก 8-10 เซนติเมตร รดน้ำทันที 4. การดูแลรักษา รดน้ำให้ชุ่มชื้น ใส่ปุ๋ย พรวนดิน กำจัดวัชพืช 5. การเก็บเกี่ยว ก่อนเก็บเกี่ยวงดให้น้ำ 3-4 สัปดาห์ ใช้จอบหรือไถ
มาอย่างไร ขั้นตอนการปลูกมัน 1. การเตรียมดิน 2. การเตรียมท่อนพันธุ์ 3. การปลูก 4. การดูแลรักษา 5. การเก็บเกี่ยว อุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกมัน เสียม จอบ คราด มีดดายหญ้า บุ้งกี๋ บัวรดน้ำ ขั้นตอนการปลูกมัน 1. ใส่ปุ๋ยคอก คลุกให้เข้ากันกับดินร่วน ยกร่องดินให้น้ำระบายได้ 2. ท่อนพันธุ์ยาวประมาณ 8-10 นิ้ว 3. ปลูกท่อนพันธุ์เอียง 45 องศา ปลูกเสร็จแล้วรดน้ำทันที 4. การดูแลรักษา รดน้ำให้ชุ่มชื้น ใส่ปุ๋ยให้พอดี 5. การเก็บเกี่ยวงดน้ำ 3-4 สัปดาห์ ดินจะได้ไม่ติดหัวมัน
การปลูกมัน เสียม จอบ คราด มีดไดหญ้า บุ้งกี๋ บัวรดน้ำ ดิน
ท่อนมัน
ท่อนมัน
การปลูก
การปลูก
การรักษา
การรักษา
การเก็บเกี่ยว
การเก็บเกี่ยว
และการแปรรูป
การแปรรูป
มันทิพย์
มันทิพย์
บดมัน
บดมันแล้วมันอบกรอบ
1. การเตรียมดิน 2. การเตรียมท่อนพันธุ์ 3. การปลูก 4. การดูแลรักษา 5. การเก็บเกี่ยว
ขั้นตอนการปลูกมันเทศมีดังนี้ 1. การเตรียมดิน 2. การเตรียมท่อนพันธุ์ 3. การปลูก 4. การดูแลรักษา 5. การเก็บเกี่ยว
ตอนการตกงาน 1เตรียมดิน 2เตรียมต้นพันธุ์ 3ปลูก 4การดูแลรักษา 5เก็บเกี่ยว
วิธีการปลูกมันเทศ 1. การเตรียมดิน 2. การเตรียมท่อนพันธุ์ 3. การปลูก 4. การดูแลรักษา 5. การเก็บเกี่ยว
1. การเตรียมดิน 2. การเตรียมท่อนพันธุ์ 3. การปลูก 4. การดูแลรักษา 5. การเก็บเกี่ยว
ตอนการปลูกมันเทศมีทั้งหมด 5 ขั้นตอน ดังนี้ 1. การเตรียมดินเราต้องการขุดดินให้ลึกลงไป 25-30 เซนติเมตร แล้วตักดินทิ้งไว้ 7-10 วัน และต้องไม่ให้มีหญ้าขึ้น 2. การเตรียมท่อนพันธุ์เราจะต้องเลือกต้นที่แก่จัดหลังการเก็บเกี่ยวตัดให้ยาวประมาณ 25-30 เซนติเมตร 3. การปลูกเราต้องปลูกทำมุม 45 องศากับพื้นดิน ให้ส่วนปลายโพงเหนือดิน 3-4 ใบ การดูแล 4. การดูแลรักษา เราจะต้องมีการรดน้ำ 15 วันต่อครั้ง ต้องมีการให้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก และหมั่นถอนหญ้าที่ขึ้นมาในแปลงทิ้ง 5. การเก็บเกี่ยวหลังจากที่มันเทศเจริญเติบโตเต็มที่ เราต้องรีบเก็บเกี่ยว ถ้าทิ้งไว้นานจะถูกแมลงเข้าไปกัดกินทำให้เสียหาย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอัครพลแหวนเงิน ชั้นป.5 เลขที่ 1 วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง ขั้นตอนการปลูกมันเทศ 1. การเตรียมดินต้องเตรียมดินในแปลงให้ดี เนื่องรากของมันเทศจะต้องเจริญเติบโตเป็นหัวมันเทศ 2. การเตรียมท่อนพันธุ์ เราจะใช้ท่อนพันธุ์มีความยาวประมาณ 8 ถึง 10 นิ้ว หรือประมาณ 6 ถึง 8 ข้อ 3. การปลูกให้เราวางท่อนพันธุ์ที่เป็น เถาให้เรียงประมาณ 45 องศาถึง 60 องศาปกตรงเถาลงไป ในดินลึกประมาณ 8 ถึง 10 เซนติเมตร 4. การดูแลรักษา การดูแลมันเทศคือเราต้อง รดน้ำให้ชุ่มอยู่เสมอ 5. การเก็บเกี่ยว การ ที่เราจะเก็บเกี่ยว แต่ก่อน ที่จะเก็บเกี่ยวประมาณ 3-4 สัปดาห์ เพราะถ้าดินมันเปียกชื้นเกินไปเวลา เราเก็บหัวมันก็จะ ลำบาก จบแล้วครับ
การเตรียมดินต้องเตรียมดิน ให้ดีเนื่องจากรากของมันเทศจะต้องเจริญเติบโต เป็นหัวมันเทศอยู่ในดิน ดินที่ปลูกเป็นดินเหนียวจะทำให้หัวมันเทศมีลักษณะ ยาวขรุขระรูปร่างไม่สวย หากปลูกในดินร่วนและหน้าดินลึกจะ ได้หัวมันเทศรูปร่างยาวสวย ดังนั้นในแปลงควรเตรียมดินให้มีความลึกประมาณ 25-30 เซนติเมตร 2. การเตรียมท่อนพันธุ์ ในการเตรียมท่อนพันธุ์นั้นเราจะใช้ท่อนพันธุ์ที่ยาว ประมาณ 8-10 นิ้ว คือ มีข้อประมาณ 6-8 ข้อ ท่อนพันธุ์นี้อาจได้มาจากยอดที่ งอกขึ้นจากการชำหัวมันในกระบะทรายที่ขึ้น แล้วเอายอดที่งอกมีใบ สัก 4-5 ใบ มีรากทอพวนเอาลงไปปลูก ในแปลงต่อไป หรือถ้าเป็นบ้านเราก็จะนิยมตัดเถา มันพอเวลาเราปลูกมันเสร็จแล้ว พอตอนที่เราเก็บเกี่ยวเถามัน เราจะ ใช้ตรงที่มันเป็น หัวมันเอาไปขาย เอาไปแปรรูป แต่ว่าตรงต้นมันบางทีเราจะละเลยมาตัดเป็นท่อนท่อนท่อนละ 8-10 นิ้ว แล้วก็เก็บตรงนี้ไว้ใช้ในการปลูกครั้งต่อไป 3. การปลูกให้เราวางท่อนพันธุ์ที่เป็น เถา ลงบนดินให้เอียงประมาณ 45 องศาถึง 60 องศา ปักโคนเถาลงไปในดินลึกประมาณ 8-10 เซนติเมตร พอเราปักเรียบร้อยครบทั้งแปลงแล้ว เราก็จำเป็น รดน้ำทันที 4. การดูแลรักษา การใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ใช้ควรมีสัดส่วนของไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม อัตราส่วน 1.5 ต่อ 1 ต่อ 2 หรือปุ๋ยสูตร 10-10-20 1 ไร่ใช้ประมาณ 50-100 กิโลกรัม นอกจากนี้ควรใช้ปุ๋ยยูเรีย และ อะโมเนียไนเตรตร่วมด้วยประมาณ 10-15 กิโลต่อ 1 ไร่ แบ่งใส่ปุ๋ยเป็นรองพื้นก่อนครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่ง 5. การเก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยวหัวมันเราสามารถใช้ได้ทั้งจอบ เสียม และ แล้วก็ใช้ไถแต่ว่าในกรณีใช้ไถ เราต้องระมัดระวังเพราะไถมันอาจจะไปทำให้ มันของเราเสียหายได้ เพราะว่าเรามองไม่เห็นแต่ ถ้าเราใช้จอบหรือเสียมในการขุดมัน ก็จะมองเห็นว่ามันถึงตรงไหน อันไหนคือมัน อันไหนคือดิน เราสามารถสังเกตได้ว่ามันของเก็บได้หรือ เก็บได้ยัง โดยการดูว่าดินตรงไหนแตก แปลว่าหัวมันเทศโตแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องมันมาได้อย่างไร ขั้นตอนการปลูกมันมีด้วยกัน 5 ขั้นตอน 1. การเตรียมดิน ต้องเตรียมดินในแปลงที่เป็นดินร่วน และหน้าดินลึกประมาณ 25-30 เซนติเมตร และใส่ปุ๋ยลงไปคลุกเคล้าในดิน 2. การเตรียมท่อนพันธุ์ จะใช้ท่อนพันธุ์ยาวประมาณ 8-10 นิ้ว มีข้อประมาณ 6-8 ข้อ ท่อนพันธุ์นี้อาจ ได้มาจากยอดที่งอกขึ้น เอายอดที่มีใบสัก 4-5 ใบ ลงไปปลูกในแปลง 3. การปลูกให้วางท่อนพันธุ์ลงบนดิน ให้เอียงประมาณ 45 องศา ลึกประมาณ 8-10 เซนติเมตร หลังจากที่ปักลงไปแล้ว เราต้องทำการรดน้ำทันที 4. การดูแลรักษา เราควรรดน้ำให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ เพื่อที่จะได้หัวมันที่สมบูรณ์ การใส่ปุ๋ย 1 ไร่จะใช้ประมาณ 50-100 กิโลกรัม 5. การเก็บเกี่ยว ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวประมาณ 3-4 สัปดาห์ เราควรที่จะงดให้น้ำเพื่อให้ดินแห้ง เพราะเวลาเก็บหัวมันก็จะง่ายขึ้น อุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บมัน ประกอบด้วย จอบ เสียม และไถ การเก็บเกี่ยวจะทำหลังจากการปลูกมันไปแล้วประมาณ 90-150 วัน เราจะสังเกตได้จากการที่หัวมันจะดันดินขึ้นมา เราก็สามารถเก็บได้